รีวิวบอกทุกท่านก็คือบล็อกแรกบล็อกไม่มียันนะครับ การแกะพิมพ์ด้านหลังมีความผิดพลาดขึ้นมาเล็กน้อยคำว่าแกเปะเนี่ยมีการแกะเป็นแกแปะนะครับคำว่าเปะเป็นแปะซึ่งมันผิด สวัสดี เอฟ ซี ใน YouTube นะครับยินดีต้อนรับสู่ CHANIN AMULET Channel กันอีกครั้งมาพบกับการรีวิววัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมรวมไปถึงประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันความงดงามของพุทธศิลป์และจุดพิจารณาความแท้เกณฑ์นั่นเองนะครับก่อนจะไปชมสาระดีๆในคลิปนี้อย่าลืมลากเมาส์ไปกดไลค์ไปกด Subscribe เราด้วยนะครับในภาษาระดีๆแบบนี้และหากชอบและเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดแชร์ไปให้คนที่สนใจในวัตถุมงคลได้รับชมและร่วมกันศึกษานะครับและหากต้องการเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานสามารถโดเนทหรือโยนสติ๊กเกอร์ Super Thanks ให้พวกเราได้ตลอดเวลาเลยครับเอาละ อี พี นี้ยังอยู่ที่วัตถุมงคลของพระเกจิคณาจารย์ที่มีความร้อนแรงมากที่สุดในขณะนี้นะครับคงจะเป็นท่านใดไปไม่ได้นอกจากหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทแห่งวัดโพธิ์ศรีสะอาดแกเปะจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้คือเหรียญรุ่นแรกที่ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนั่นเองครับชื่ออย่างเป็นทางการก็คือเหรียญรุ่นหนึ่งอายุวัฒนมงคลหกสิบปีพระครูสุชานโพธิคุณหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยกรรมการวัดโดยดำริของหลวงปู่แล้วก็พระครูสุชาญนะครับในการจัดสร้างขึ้นเพื่อที่จะนำรายได้นะครับสมทบทุนบำรุงเสนาสนะในวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งจะนำไปสมทบทุนสร้างกศน.ตำบลเชียงเครือนะครับเพื่อที่จะพัฒนากศน.ตำบลเชียงเครือให้มีประสิทธิภาพในการสอนหนังสือให้กับลูกหลานของชาวบ้านแถวนั้นได้อย่างดีนั่นเองนะครับจะบอกได้ว่าเป็นเหรียญที่ดีเอามากๆนะครับเจตนาดีแล้วก็ไม่ผ่านในทุนนักสร้างพระใดๆนะครับเป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยวัดเองคณะกรรมการของวัดเองครับไม่มีการจัดสร้างเพื่อเน้นไปทางพุทธพาณิชย์ใดๆเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างนั้นน้อยเอามากๆเลยนะครับและเหรียญเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองบล็อกด้วยกันก็คือบล็อกไม่มียันกับบล็อกมียันนะครับที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยจะเป็นเหรียญบล็อกที่สองคือบล็อกมียันนั่นเองนะครับและในคลิปนี้จะขอกล่าวถึงเฉพาะจำนวนการจัดสร้างของเหรียญบล็อกมียันนะครับถ้าเรามีโอกาสได้เหรียญไม่มียันมาเราจะนำมารีวิวและบอกจำนวนการจัดสร้างอีกหนึ่งครั้งแล้วกันสำหรับการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างน้อยมากเพียงสองเนื้อเท่านั้นนั่นก็คือเนื้อเงินและเนื้อทองแดงไม่มีเนื้อทองคำจะสังเกตได้จากจำนวนการจัดสร้างเนื้อเงินสร้างเพียงหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นราคาเช่าบูชาเปิดจองเมื่อปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเปิดจองเหรียญละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ และก็ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างทั้งหมด สามพัน เหรียญเท่านั้น เปิดให้บูชาจองเหรียญละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งปัจจุบันต้องบอกว่าไม่ใช่ราคานี้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าจำนวนเหรียญกับราคาเปิดให้บูชาเนี่ยรวมๆแล้วก็จะเป็นเงินจำนวนไม่มากมาย ต้องการแค่เพียงพอกับการบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานในวัด หรือการปรับปรุงกศน.ตำบลเชียงเครือเท่านั้นนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมความงดงามของพุทธศิลป์เลยนะครับ ตัวเหรียญนะครับเป็นเหรียญทรงไข่รูปไข่ยอดนิยมด้านหน้าเป็นหลวงปู่มหาศิลาครึ่งองค์ แล้วก็มีอักขระยันต์สี่ตัวครับ เป็นการแบ่งบล็อก บล็อกแรกจะสร้างออกมาแบบไม่มียันครับ นี่นะครับด้านหน้าเหรียญเป็นแบบนี้ มีการเจาะหูเหรียญนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตัวอักษรภาษาไทยว่าหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พลิกไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นพระครูสุชานโพธิคุณหรือหลวงพ่อถนอมครับ นะก็จะมีอักขระยันต์สี่ตัวเช่นกัน ด้านบนจะเขียนวัดโพธิ์ศรีสะอาดแกเปะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ให้สังเกตคำว่าแกเปะดีๆนะ เดี๋ยวมีเกร็ดน่ารู้ในช่วงที่ลงกล้องด้วยครับ ด้านล่างจะเป็นอายุของพระครูสุชาญ หกสิบ ปี สองห้าหกสอง พศจัดสร้าง แล้วก็เป็นสมณศักดิ์ของท่านครับ พระครูสุชาญโพธิคุณวงเล็บถนอมนะครับนี่ก็เป็นพุทธศิลป์ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่สร้างพิมพ์เดียวครับ ไม่มีพิมพ์เสมาหรือพิมพ์อื่นนะครับ สร้างสองเนื้อเท่านั้นแล้วก็สร้างน้อยด้วยนะเหรียญตัวตัดจะเป็นแบบกระแทกขาดนะครับ ตัวตัดหนึ่งครั้งกระแทกขาดหนึ่งครั้งนะเดี๋ยว อี พี นี้จะพาดูจุดพิจารณาความแท้เก๊แบบ เรียกว่าสามารถนำไปลงสนามได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังศึกษาสะสมอยู่นะ เอาละก่อนจะไปลงกล้องนะครับ ในส่วนของค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าค่านิยมการเช่าหามีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นรายวันรายสัปดาห์เลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับด้วยกระแสที่มีความร้อนแรงเนี่ยราคาก็สวิงเป็นธรรมดานะบทจะแรงก็แรงนะครับบทจะลงก็ลงนะสำหรับเนื้อทองแดงบล็อกมียันนะครับ สร้าง สามพัน เหรียญก็จะอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับสำหรับค่านิยมการเช่าหานะบางช่วงเคยเห็นถึง หนึ่งหมื่น เลยนะครับเรียกว่าอาจจะเป็นการประมูลราคาเลยไหลไปก็ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคากลางไม่มีถ้าอยู่ในกระแสได้รับความนิยมนะครับ ราคาอยู่ที่ความพอใจเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปลงกล้องดูชัดๆพร้อมชมจุดพิจารณาความแท้เก๊นะครับ จะได้รู้ว่าเวลาไปเจอเหรียญแบบนี้ เรามีวิธีการดูยังไงครับ ไปชมกันเลย อย่างแรกนะครับ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย ดูแล้วก็จดจำลักษณะใบหน้าของหลวงปู่ครับ นะใครยังไม่เคยเห็นหลวงปู่เนี่ยยังไม่เคยเห็นบารมีหลวงปู่ก็ไปเปิดดูตามโซเชียลนะครับ เห็นข่าวรายวันเลยนะครับนี่ครับ ใบหน้าหลวงปู่ต้องเหมือนแบบนี้ นะครับ อย่างแรกเลยยังไม่ต้องไปดูอย่างอื่น ถ้าหน้าหลวงปู่ศิลาไม่เหมือนแบบนี้ วางนะครับ แล้วก็นี่กระยันนะครับต้องเป็นแท่งๆแบบนี้คมชัดแบบนี้ เหรียญแน่นตึงนะครับ หูเหรียญในตัวมีการเจาะแบบ เรียกว่าเจาะได้คมมากนะครับหูเหรียญจะลักษณะแบบนี้นะ จะไม่เจาะเต็มใบนะครับจะไม่เจาะจน เรียกว่าอะไรเห็นเฉพาะห่วงนะครับ นี่นะครับจะเจาะแบบเล็กๆหน่อยพอได้ร้อยได้ร้อยห่วงเท่านั้น อ่าให้ดูนะฮะเนี่ย กระยันนะครับ ดูช้าๆนะครับใน YouTube เราจะพาดูกันแบบ ไปช้าๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ด้วยนะฮะ ฟอนต์ตัวอักษรจดจำให้แม่นยำครับ เป็นฟอนต์สมัยใหม่ คล้ายๆตัวพิมพ์ใน โปรแกรมพิมพ์ดีดในคอมพิวเตอร์นะครับนี่ครับหัวกลมๆกลวง นะหัวไม่ตันครับ แล้วก็นี่ครับจุดสังเกตจุดแรก ด้านหน้าเหรียญนะครับ เส้นเกิน ขีดทะแยงลงมาจากหัวไหล่ ด้านที่เป็นสังคตินะครับเหรียญนี้จะขาดนิดหน่อย บางเหรียญนี่จะเต็มเลยนะฮะ จะเต็มเลยเรียกว่าขีดออกมาแบบนี้เลย เห็นชัดเจนนะจุดพิจารณาจุดแรกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยผมหาได้จุดเดียว นะรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ทั่วๆไปครับ เส้นต่างๆคมชัดนะ เม็ดตาเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ นะครับนั่นเป็นด้านหน้านะครับแต่ว่าด้านหลังจะมีเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจุดแรกอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนแรกครับกับคำว่าแกเปะเกร็ดน่ารู้ที่อยากจะ รีวิวบอกทุกท่านก็คือบล็อกแรกบล็อกไม่มียันนะครับการแกะพิมพ์ด้านหลังมีความผิดพลาดขึ้นมาเล็กน้อยคำว่าแกเปะเนี่ยมีการแกะเป็นแกแปะนะครับคำว่าเปะเป็นแปะซึ่งมันผิด ที่ถูกคือแกเปะครับแบบเหรียญบล็อกมียันแบบนี้ และตรงเดียวกันนี่แหละที่เดียวกันนี่แหละที่เป็นจุดสังเกตคือหัวปอปลาครับ พอมีการแกะพิมพ์ใหม่เนี่ยหัวปอปลาก็เลยมีเนื้อเกินแบบนี้ นะดูกันชัดๆดูตามปลายลูกศรได้ครับ จุดที่สองใกล้ๆกันนะไม่ไกลเม็ดไข่ปลาครับ เม็ดไข่ปลาตรงสระอะนี่ ตรงสระด้านล่างนะครับเม็ดไข่ปลาจุดที่สอง ถัดไป จุดที่สามเม็ดไข่ปลาบริเวณติ่งหูพระครูสุชาญครับ เหรียญนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ดูตามไปลูกศรไปก่อน บางเหรียญเป็นเม็ดไข่ปลาคมชัดเลย เหรียญนี้ก็จางๆแต่ก็ยังเห็นอยู่นะครับ นี่จุดที่สาม ถัดมามาดูยันตัวนี้ครับ ยันที่อยู่ตรงคำว่ากาฬสินธุ์เนี่ย นะมันจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ เส้นแตกลากแบบ ลากทะลุมาเนี่ย นี่นี่นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมุมเนี้ยได้ได้ อ่าผมทำลูกศรให้ดู ตรงนี้แหละครับ จุดที่สี่นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆ จดจำใบหน้าให้ดีครับ ใบหน้าพระครูสุชานะ เม็ดตาจะกลมใหญ่กว่าหลวงปู่ศิลานะครับ นะ ตัวอักษรจะเหมือนกันนะ นี่ครับ ตัวอักษร จดจำให้ดี คมชัดลึกนะครับ อ่านง่าย นี่เลยผมพาดูแบบคมๆลึกๆ เอาละถัดไปจะพาดูตัวตัดครับ ตัวตัดซึ่งเป็นจุดจ่ายตังค์บริเวณหูเหรียญ นะสายตรงกลุ่มสายตรงมีการทำตำราออกมาแล้วนะครับ ดูตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ตรงหูเหรียญด้านหลัง นอกจากจะมีรอยขีดเฉียงๆแบบนี้ เห็นไหมครับว่าเนื้อเกินครับ ให้เพื่อนๆดูเนื้อเกินนี่ฮะ มันเป็นเหมือนเนื้อเกินที่ทำให้หูเหรียญเนี่ยไม่กลม ดูตามไปลูกศรนะ เออเนี่ย จะมีเกือบทุกเหรียญนะ บริเวณด้านขวาของหูเหรียญเนี่ย เป็นเนื้อเกินแบบนี้ ถ้าเราหันข้างดูนะครับ หันข้างดูจาก ตัวตัดเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเกินที่ปลิ้น เห็นไหมครับ ปลิ้นแบบนี้ นี่นี่ต้องมองมุมนี้ มองมุมนี้ นี่ เออ เนี่ยครับ ดูตามไปลูกศรได้ อ่า แล้วก็ตัวตัดครับ อย่างที่บอกเป็นสองครั้ง ตัดหนึ่งครั้ง แล้วก็กระแทกขาด การกระแทกขาดก็จะ ไม่มากนะครับ นี่ครับ ครับนั่นเป็นทั้งหมดที่ผมเรียบเรียง มาทำคลิปให้ท่านที่กำลังศึกษาเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรกวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์เนื้อทองแดง บล็อกมียันนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์จะเป็นสาระดีๆให้กับผู้ที่กำลังศึกษาแล้วก็ต้องการที่จะเริ่มต้นอย่างถูกทางถูกวิธีนะครับเหรียญนี้มีการออกบัตรรับรองพระแท้เรียบร้อย มีการซื้อขายเช่าหาเปลี่ยนมือกันอย่างสากลในกลุ่มหลักของหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะครับ ค่านิยมการเช่าหาเราก็บอกไปเรียบร้อยแล้วประวัติเราก็นำเรียนให้ทราบรวมไปถึงจำนวนการจัดสร้างด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ และเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เห็นว่าดี อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานนะครับได้ก้าวไปสู่ หนึ่งหมื่น Subscriber กันภายในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะครับซึ่งก็ตอนนี้ใกล้ เก้าพัน แล้วนะครับไม่ไกลเกินความเป็นจริงและช่วยๆกันกดนะครับ วงการพระเครื่องเราจะเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับร่วมกันศึกษาอย่างชัดเจนแบบนี้ดีกว่านะครับผิดถูกเราสามารถแนะนำกันได้สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปตลอดเวลานะครับน้อมรับทุกความคิดเห็นนะครับเนื่องจากข้อมูลนั้นมีมาหลากหลาย ทางนะครับหลากหลายทิศทางหลากหลายครูบาอาจารย์หลากหลายกูรูมากๆนะครับผมก็ทำหน้าที่แค่รวบรวมมากลั่นกรองให้ เป็นไปในทิศทางเดียวกันมากที่สุดนั่นเองนะครับอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไปก็สามารถคอมเมนต์ติติงกันมาได้นะครับจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขหรือคนที่มาดูคลิปนี้จะได้เลื่อนลงไปอ่านนะครับว่า แต่ละ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับและหากต้องการบูชาไปดูไปติดตามได้ทุกช่องทางรายละเอียดใต้คลิปไปดูเลยครับทั้ง Facebook Page TikTok หรือว่าจะเป็น Line ไอ ดี นะก็สนใจบูชารายการไหนก็ติดต่อพวกเรามาครับสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ